สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวไลคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาดูดน้ำเนาะพี่น้อง ข่อยอันดูดน้ำลงไปใส่เฮานี่เนาะ มาโฮมน้ำบ่อนหนองเดียว นั่นก็โต่งปลาซิวไว้ โต่งปลาซิวกุ้งเนาะ แต่ตอนนี้มันก็บกแหละ เพราะว่าเฮาดูดน้ำลงโฮมกัน แล้วก็เอาปลาลงไปโฮมกัน มันเป็นปลาปล่อย พ้นอย่าลง พ้นอย่าพาลง พ้น อย่าลง มันสิเก็บลงบ่เบิดนะคะ ปลายังนะคะ
คอใหญ่
คอใหญ่ มันปลาซิวก็เต้นดงๆ อยู่ ปลาซิวก็หลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าปลาซิวปลาหยังก็เฮาก็สิเอาลงปล่อยแหละเนาะ น้ำบกแล้วก็เต้น เออ ปลาข่ออีหลีเห็นแต่หลัง ปลาข่ออันน้องก็ว่าตึกอันเอามื้อหน้าได้พี่น้อง อยู่กระถางพู้น จะได้ให้เบิ่งเฮ้อ เฮาก็สิเอาแต่ปลาซิวให้คนอื่นเนาะ เพราะว่าปลานี่ก็คือปลาเฮาปล่อยเฮาเลี้ยงเนาะ เฮาก็สิเอาลงปล่อยคืนคือเก่า ก็เลยสิบ่ได้ให้คนอื่น แต่ก็สิให้ก็บ่หลายเนาะ ให้พอไว้ปิ้ง ปลาใหญ่กะ จักแล้ว ฮะ บกลง บกลงเลย หอยหมูกินเบิดละหอย น้ำเริ่มบกแล้วเนาะ เริ่มบัวเบี้ยบัวเบี้ยอะไรแบบนี้
เลยเบิ่ง
อย่าย่างไปเหอะ เหอะ ได้ลอยอยู่ค่ะ โอ้ ถึงกี่ต้มไปแล้วแม่นี่ เออ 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 เสร็จ ขึ้นมาแม่คำย่านนะ ฮะ อย่าลงจอย
เอาเลย
บกแล้วตอนนี้ น้ำก็กำลังถอน ใช่ ปล่อยบ่นะคะ
เอาแล้วตัวนี้
เอาหรือปล่อย
เอาโลด
เอาไปใส่กระถางไว้ซะ เอาตัวเดียวนี่เด้อ ตัวใหญ่พอ พ้น พ้น อย่าพาไป พ้น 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 ปลาขบเด้อ พ้น ปลาขบก้นได้ ใส่ มันสิไปใส อยู่ในหนองไหนปลาขอ ปลาหยังจ้อย จับดู ปลาดุกนะกว่าเนาะ กูสิหัวขวัญ อ๋อ เอ้เด้อจ้อยเด้อ โอ้ <laughs> จุดจวดเด้อ อย่าพาลง อย่าพาลง เออ ว้าว บ่ไก่ ว้าว ใหญ่อีหลีสม โอ้ จ้อยหั่นน่ะเต็มบ่ละหมู่ค่ะ เอาปล่อยปลาใหญ่ตัวนี้ค่ะ ปล่อย ปลาขมันนะ พอแล้ว มันหลายเกินเลย
ตัวใหญ่นี่ โต
ใหญ่แฮงอันนี้พี่น้อง ได้สามโตแล้ว ปลาขอใหญ่เนาะ ปลาโบได้สามมาปล่อยเท่าไหร่ แต่ก็มันบ่หลายเนาะ เพราะว่ามันลงหนองนั่นหลายกว่า แต่หนองนั่นน่ะหลายๆ ปลา เอาลงโฮม ดึกลงน้ำ ดึกลงหนองนั่น จับปล่อยลงหนองนั่นอย่างเดียวเนาะ เก็บเอาลงหนองนั่นเลย อย่ามันตายนะ สิบ่ได้ลงดอก <laughs> สิยืนเบิ่งอยู่เทิงเลยพี่น้อง บ่ลงเก็บได้ข่อย ข่อยบ่ได้ถือเครื่องมา น้องข่อยได้บัดสองคนนี่พี่น้อง นาง นาง อย่านาง ยันปิงอีหล่ะแม่ เออ ฮะ อ้าว หมุนเลยเนาะ เดี๋ยวขอยสิเบิ่งปลานี่พี่น้อง ตายกูดจูด มันเข้ามาในนี่อีกอะ ตายไปเลย เน่าหมดเนาะ ยังบ่เน่าดอก แต่ว่ามันตาย แนวใด จังใดอันนี้ โยนปลาลงมา ตายแล้ว โยนลงแฮงหลายกับปุ่มปิม ปุ่มปิม ปลาซิว เอ๊ะ ไอ้แต่ปลาซิวเนาะพี่น้อง อันที่โยนลังท่วมๆ น่ะคือเขาโยนปลาลงมาเนาะพี่น้อง ลงมาปล่อย นี่จังหน่อยจะเก็บ ตายเนาะนี่ โอ้ย โยนลงนั่นก็ตายแล้ว ใส่ถุงยางลงมาปล่อยนะกว่า โยนปลาแบบสโลว์ไปแฮงเลยเด้อพี่น้อง โอ้ ผู้
ปลาบินของ
ปลาไปซักสโลปลาทูโตบิน บิน ปลานินบ่ปล่อยได้เสียมาปิ้ง เอาโกยปลานินไปปล่อย
ปลายังบ่เอ่ยคือปลากระบอก
จักว่าทันได้สั
ปลาสโลความพังพี่น้องโอ้เหาะกระถึก
เอาแล้ว
ฮึบ
ปลาขาวเอาเลยนี่ ครับเข้าไปแน่ปลาขาว
บ่น่าเอาปล่อยเบิด
ปลาขาว
ข้าวก็ย่าปล่อย
เฮ้ย
เอาเมื่อก็ไปสิกิน
ปลาปาก
ปลาหอม ปลาขวม
เห็นซ้ำเป็นน่ะ
วิว ตอนนี้เขาก็เก็บปลาซิวได้แล้วนี่เนาะปลาซิวก็ใส่กระตุกกระแตกเนาะ ยังเลือกบ่ได้คักเนาะอันนี้ค่ะแล้วก็ปลานี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกลายโตยได้พี่น้องอยู่ลุ่มผมได้ปลาดุกลายหลายเติบ พ้นพ้น มีกระตา พ้น <laughs> งามเองอันนี้อาบน้ำมาอยู่นะในอะไรเนี่ยยังไม่ได้อาบ <laughs> มาสองตัว น้ำพรน้ำพร ได้หลายบ่ป่า ได้หลาย ปลายัง ฮะ ปลาขอ ปลาขอกับปลายัง ฮะ ปลายังเกาะ ซื้อไม่ได้เกาะปลาค่ะ ปลาบู ปลาบูกับปลานิว <laughs> ปลาซิวค่ะเพิ่นเอาปลานิวปลานิวแล้วปลายังอีก
ปลาขอใหญ่
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ ปลานิวปลาซิว มากับทางกับ โยกเกกโยกเกกเผื่อสมองเพื่อนนี่ พากันนั่งรถไฟออกไฟเมื่อ มากันนั่งรถไฟเมื่อกันนั่งรถไฟ ซองโตอัสลาดเด้อนะกอดแอวผู้นั้นไว้จังบ่จิต ช้อปปิ้งนะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮะ ได้สปริง เออ กอดแอวกันค่ะ อ๋อ ทางก็ดี จับกล้องกันบ่นิ่ง <laughs> อยากหัวแต่น้ำฝนนี่เนาะ เพิ่นลงน้ำปลา
มันย่อยแฮง
มันย่อย สายท่อรถแตกกันบ่ คุณ ฮะ จักแหละ มาก็ซ้อมทางอยู่เด้ ทางใดสิฮอดอันวะ ฮอดแล้วเนาะ กำลังฮอดแคมบ้านแล้ว แล้วอัดแล้วนะ แล้วจูดแล้วสัว
จูดแล้วดิ
จักแล้ว อันนี้คือบ้านข่อยเนาะพี่น้อง งัวหลังมาแล้วอยู่บ้าน ฮะ เด็กน้อย
ไข่หัวจ้า
โดย ฮอดเรือนแล้ว
ไล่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 
ลงสมปิงกับมีดำฮอดเรือนเลย อึบ
เบิ่งเด้อมือเด้อทางไหนเด้อ
ทางเขาเฮือนเด้อ ทางเขาเฮือนข่อย <laughs> ไปยากยาก
มือเอาเด้อมือฮะ
ออกแล้ว
เอาส่งกูออกได้ฮะ
บ่เป็นหยังดอก น้ำสางก็ตายพี่น้องเออบ่มีน้ำขอน้ำเขาใช้สองมื้อเลย ฮอดแล้วบัดนี้
จุบจุบมัว
ฮอดเฮือนแล้วน้ำสางขอตายเนาะดูมั่งเออถึกน้องซองมือมั่งยังบ่แล้วสุดท้ายก็เบิดเงินย้อนมั่ง เพละเพเพละเพขอนำเขาใส่เนาะพี่น้องสองมือเลย
เปิดใช่ไหม
หวังเที่ยงนั่นก็ขอ น้ำน้ำเพิ่น เบิ่งน้ำขอเอง ใส่จนบ่ได้แล้วก็บ่ขึ้นอีกหามากินตัวนี้ อันนี้น้ำคือเขาขอจากเขา ถ้วยบวงก็จนสิบ่มีน้ำล้างเนาะ สองมือเลย แต่มันก็มันเป็นมาหลายมือนั่นแหละ แต่ว่า อัดไว้อยู่ เอาได้นะใส่ลงเบิ่งเนาะได้จุ่ม ตายแล้วน้ำนะ เด้
แห้งเนาะ